ดูมาซอมบี้กัดนะครับ แล้วก็มาดูเลือด เขียวเหมือนเดิม ดูดิ เห็นไหม อันนี้เพราะว่าดูตรงนี้นะ ผมใช้ patch code เอาง่ายๆ เหมือน Action Replay ทุกคน แล้วก็เราไม่ต้องไปหาอะไรเลยนะ เขามีมาให้เราพร้อมอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมเลือก Infinity Health <laughs> เลือดไม่ลด แล้วมีอะไรอีก มีเพียบเลยทุกคน มีแบบกระสุนไม่มีหมดก็มีนะ เนี่ย แล้วก็แบบว่า อ่า หนึ่งที่ตาย อ่า มันจะง่ายไป เนี่ย ดูดิ เยอะไหม ก็ ไม่รู้จะเลือกอะไรอ่ะ สูตรมันเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ลุก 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 นี่ยิงไปหนึ่งดอก <laughs> นี่ โอ้ย มันไม่ปล่อยให้เรานี่เลยเหรอ ถึงเวลาต้องใส่สูตรแล้วทุกคน patch code เดี๋ยวผมจะเลือก one hit dead หนึ่งทีตาย จบไป <laughs> แล้วมันจะสนุกไหมอ่ะ <laughs> ก็เลือกสูตรแต่พอดีก็แล้วกันนะทุกคน จริงๆ อันนี้ผมเลือกอมตะนะครับ แล้วก็กระสุนไม่ลดอยู่แล้วนะ อ่ะ ทดสอบให้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวรีวิวเสร็จเนี่ย ผมมาเล่นต่อ ตอนนี้ก็กดเซฟไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เช็ค อ่ะ มาแล้วนะ นี่ โอเค มา มาที่ Tekken สาม ก่อนอื่นนะ มาดูที่ patch code คือตอนนี้ผมใส่แบบว่าปลดล็อกตัวละครทุกตัวนะครับ แหม เราไม่ต้องมานั่งเล่นเอง เห็นไหม ดูตัวละครนะครับ ด็อกเตอร์บี อย่างเงี้ย ก้องอย่างเงี้ย โอ้โห เป็นไง ดูก้องนะครับ โอ้โห เป็นไง โหดไหม ตดใส่ปืด <laughs> นี่ จึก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 ตึกนี่ <laughs> โอ้โห เป็นไง ไม่ธรรมดานะ ตดใส่ซะงั้น เข้ามาสิ <laughs>